ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai theblogspot.com นะครับ ก็เก็บเรื่องราวการเดินทางนะครับ บางทีก็มีอะไรแปลกๆมาฝาก อยู่ที่พระราชวังเมือง Hue นะครับ ก็อดีตวังเก่าของเมือง Hue นะฮะ ประเทศเวียดนามนะครับ ตอนกลางเวียดนาม เห็นสีชมพูเป็นจุดๆๆเต็มไปหมดไหมครับ ที่วังเขาก็จะมีคูน้ำนะครับ มีบ่ออยู่ข้างหน้า แต่ไอ้สีชมพูเนี่ย เดี๋ยวพออธิบายให้คนกรุงเทพรู้นิดนึงนะครับ ไอ้นี่คือไข่หอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่เนี่ย ซึ่งไม่ใช่หอยในแถวเอเชียเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่แถว Southeast Asia เนี่ยครับ แต่มันมาระบาดนะครับ แล้วก็ รบกวนชาวนาที่เขา ทำต้นข้าวนะครับ เพราะว่ามันมากัดต้นข้าวอะไรต่ออะไรมากมาย แต่ที่เวียดนามเนี่ย โอ้โหแบบตรงนี้เป็นดงหอยเชอรี่เลยนะครับ เยอะจริงๆรอบข้างเนี่ย แทบจะแบบ อิฐก้อนเว้นก้อนนะครับ สลับมีแต่หอยเชอรี่นะครับ เนี่ยครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นะฮะ เยอะมากครับ ไข่นี่คือสีชมพูอย่างเงี้ย คือไข่หอยเชอรี่นะครับ บางคนเขาบอกว่ามันมีสารเป็นพิษด้วย และทำให้สัตว์อื่นเนี่ยไม่กล้ากินมันถึงแม้จะโดดเด่นสะดุดตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่วังเวครับ